ายเด้อ พระเจ้า เกิน เกินดอกนี้ยังสวย ดอกนี้ยังสวย ดอกนี้ยังสวย มา
Hardly quarters are enough. This is how we live our lives, searching for the answers inside of every page. And I'm here.
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะคุณวันนี้ก็ผมอยู่นาเวทเอส IZEBET นะคุณใครสนใจอะไรเนี่ยตามเข้าไปลิงก์ได้คอมเมนต์นะคุณฟาทอนไม่มีคำตอบนะอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องทำนะ1 บาท 2 บาทก็ฟาลิงได้นะคุณ ผมขอไปเกมมันสล็อตก่อนนะคุณนะมีใครเยอะมาเดี๋ยวผมขอไปใครพีจีก่อนนะคุณ จะเอาเกมอะไรดีก่อนเลยผมขอไป HipHopPanda นะคุณนะมาครับผม มาครับ ผมขอไปเบ็ด3 นิ้วดีไหมเบ็ด4 นิ้วนะคุณนะอะไรประมาณนั้นนะ ไลน์นอกไป10 ทีครับผม โอ้โหเน็ตพงอย่างกากนะคุณนะผมขอรีเกมแป๊บนึง ขอรีเกมแป๊บนึงเด้อขอรีเกมแป๊บนึงเด้อมาครับผม มา เบิ่มเลยคุณดูรออะไรล่ะจะรอทำไมล่ะแฟนผมยังไม่เคยรอเลยหยอกเล่น ดอกนี้ยังสวย ดอกนี้ยังสวยคุณดู มาครับป้อมดอกนี้ ดอกนี้มา คุณโอเข้าไปต่อ ให้ตายเถอะ พระเจ้า เกิน เกินดอกนี้ยังสวย ดอกนี้ยังสวย ดอกนี้ยังสวย มา398 บาทดอกนี้มา ดอกนี้ เฮ้ย เกิน แตกดีนะผมพูดแค่นี้นะยังไงก็แตกยังไงก็ได้นะคุณนะฟาดทอนไม่มีคำตอบนะอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องทำ1 บาท 2 บาทก็ฟาดได้นะคุณนาโมอีกหนึ่งดีนาโม ดอกนี้ดอกนี้ยังไง ให้ตายนะ คนซิมเข้าไปมาครับผม ดอกนี้เกินปุยมุยเอาเสือหวันเจี๊ยบ มาดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนี้ยังไง มา ใครสนใจอะไรเนี่ยต่างก็ไปลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะคุณนะฟาทอนไม่มีคำตอบนะอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องทำเลย1 บาท 2 บาทก็ฟังได้นะคุณดู มา ดอกนี้ยังไง ดอกนี้ เกินปุยมือ ดอกนี้ ไหวมาสองตัว คนเป็ดเข้าไป มาต่อมาคน หวานเจี๊ยบ ดอกนี้ยังไง แล้วดอกนี้ล่ะ อีล่ะเอ้ยดอกนี้ยังไงต่อ เฮ้ยการหมุนฟรี สามหมุนนะคุณนะให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะอย่าไม่แตก มาต่อการหมุนฟรีเข้าต่อบวชสั่งเข้าไปกูดู บวชสั่งเข้าไปนะไอ้ตายไหวมาสองตัว ดอกนี้ยังสวยคุณนะเขาบอก ยังไงดอกนี้คนไปเข้าไปต่อ ดอกนี้ยังไง ดอกนี้ล่ะ ดอกนี้120 บาทนะ120 บาทคุณเนาะ โอเคครับคุณครับผมขอลาแค่นี้ก่อนนะคุณครับผมขอไปก่อนนะครับผมใครสนใจอะไรตามก็ไปลิงก์ได้เข้าไปนะคุณนะ ฟาดอนไม่มีการตามนะอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องทำนะ1 บาท 2 บาทก็ไฟได้โอเคครับผมบายบายครับสวัสดีครับ